โอ้โห ปั่นไปสโนว์เลย ดูนี่ ตายละ ขาวโพด
ทำงานได้ไหมพี่น้อง
ชีวิต
หนาวนี้จะทำงานได้ไหม
ชีวิตนักสู้ คน ขณะนี้เวลา 6 โมงครึ่งแล้วนี่ เออ มาส่งคุณพ่อไปทำงาน ดู ปากควันเลย ออกควันเลย
ขาวหมดจั๊วะเลย
เต็มไปหมดเลยเนาะ รถปู่ไทยก็ <laughs> จะไปทำงานได้ไหมนั่นน่ะ โอ้ย เอาน้ำมาราดแล้วพี่น้องเบิ่งพู้น ตายละ <laughs> โอ้ย พู้นน่ะ น้ำแข็งเต็มเลยค่ะ น้ำแข็งเกาะบนยอดหญ้า นี่ไงพี่น้อง นี่ขาวโป๊ะไปหมดเลยหนู เต็มไปหมดเลยค่ะ ไปแล้ว คุณพ่อไปทำงานแล้ว แล้ว โอ้ ล้างน้ำ เอาน้ำมาล้างน้ำแข็งออก น้ำเต็มเลยค่ะ ต้องราดน้ำค่ะพี่น้อง ไม่ราดน้ำไม่ได้ ไปแล้ว ชีวิตนักสู้ บ่ราดน้ำไม่ได้เลย บ่แข็งเลย <coughs> ที่ปัดน้ำฝนไม่ได้เลย โอ้ พี่น้อง เพิ่นเอาน้ำพุ่นน่ะ เอาน้ำท่อสายยางออกมาล้าง เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ รถใครก็เต็มแต่น้ำแข็งเลยเนี่ย เต็มเลย เป็นน้ำแข็งเลยค่ะ ไปดูหน้าบ้านสิว่าเป็นยังไง ยังไงค่ะ เปิดฮีตเตอร์ให้ลูก อึมหึมหึมหึมอยู่ที่บ้าน นี่ไงค่ะ หน้าบ้านก็เป็นน้ำแข็งอยู่นี่ ข้างนั้น เป็นน้ำแข็งนิดหน่อย แต่ที่ฟาร์มคงจะแบบ นี่ค่ะ นี่น้ำแข็งเต็มเลย แต่สำหรับข้อยรู้สึกว่าวันนี้ทำไมเหมือนมันไม่เย็นนะพี่น้อง นู่น น้ำแข็งฝั่งนี้ก็เต็มเลยค่ะ มันเย็นค่ะพี่น้อง เนี่ย อากาศโอเคอยู่นะข้อยว่า โอ้ ฝั่งนี้ดูสิเนี่ย หญ้ามันยาวพี่น้อง ดูนะ น้ำแข็งก็เต็มเลย หน้าบ้าน บรรยากาศเช้านี้นะคะนี่ ขณะนี้เวลา6โมงจะ7โมงแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย แดดก็กำลัง จะมา นี่ค่ะ บรรยากาศออสเตรเลียเช้านี้นะคะ ไปละค่ะไปละค่ะ เข้าบ้านก่อน ไปนอน ห่มฮีเตอร์ห่มน้ำร้อนอยู่ดีกว่า บายบายนะคะ เจอกัน